ฉันก็ทำทุกอย่างแล้วนะ ถ้าพวกเขายังไม่ชอบอีกก็ช่างมันเถอะ ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงคะ เวลาจะพูดว่าช่างมันหรือว่าถ้าแรงๆหน่อยก็ช่างแม่งเนี่ยจะพูดยังไง ใช้คำว่า whatever ก็ได้ค่ะ หรือ I don't care หรือว่า screw it ก็ได้นะคะ แต่ screw it ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะคะ มาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะว่าแต่ละคำมันใช้ยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างแรกนะคะ I've done everything I can. ฉันทำทุกอย่างที่ฉันทำได้แล้ว If they don't like it ถ้าพวกเขายังไม่ชอบมันอีกนะ whatever. I don't care what people say about me anymore. อันนี้ก็ประมาณว่าฉันไม่สนใจแล้วอะช่างมันเถอะนะ I don't care what people say about me. สิ่งที่คนอื่นเขาพูดถึงฉันยังไงก็แล้วแต่เขาแล้วกันนะ ไม่สนใจแล้ว I don't care what people say about me anymore. Screw it. I'm going to do what makes me happy. อันนี้ค่อนข้างแรงนะคะคือช่างแม่งนะ Screw it. I'm going to do ฉันจะทำ what makes me happy อะไรที่ทำให้ฉันมีความสุขอะช่างมันจะไม่สนใจใครแล้วประมาณนี้ค่ะ Whatever, I don't care หรือ screw it อารมณ์ประมาณว่า เออฉันไม่สนใจมันแล้ว ตอนนี้ช่างมัน อะไรก็ได้แล้วแต่เลยสามคำนี้มันก็อาการประมาณว่าเออช่างมันเถอะ หรือว่าไม่สนใจไม่แคร์อะไรก็ได้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เช่น whatever เนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าช่างมันช่างแม่งอย่างเดียวนะคะ อาจจะแปลว่าอะไรก็ได้ฉันไม่ได้อะไรมากค่ะ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเพื่อนเนี่ยชวนนักเรียนว่า เอ้ย คุณอยากจะไปปาร์ตี้คืนนี้ไหมอะไรก็ได้อะอ่ะจะพูดแบบนี้นะ Do you want to go to that party tonight? Whatever. I'm fine with anything. เนี่ยค่ะ เพื่อนถามว่าเธออยากจะไปปาร์ตี้นั้นไหมวันนี้แล้วเราก็ตอบว่า whatever อะไรก็ได้ I'm fine with anything อะไรก็ได้อะเออโอเคทั้งนั้นแหละ จะไปหรือไม่ไปฉันก็ได้งั้นอะ Screw it อันนี้อาจจะเป็นประมาณว่าหงุดหงิดยอมแพ้หรือเลิกทำแล้วช่างแม่งแล้วไม่ไหวแล้ว เช่น นักเรียนซ่อมคอมพิวเตอร์มาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่า โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ซ่อมไม่ไหวแล้วซื้อใหม่ดีกว่า I try fixing the computer for hours, but screw it, I'm buying a new one. I try fixing the computer ก็คือฉันเนี่ยพยายามซ่อมคอมพิวเตอร์ for hours หลายชั่วโมงแล้วเนี่ย but screw it ช่างมัน ช่างมันไม่ทำแล้วเลิกแล้ว I'm buying a new one ซื้อใหม่เลยแล้วกัน one ตรงนี้แทนคำว่า computer ข้างหน้านะคะ ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันค่ะ เพราะว่าชีวิตเราก็ต้องมีอารมณ์แบบนี้กันบ้างใช่ไหมคะ ก็สามารถเก็บไปใช้ได้นะคะ หรือว่าอาจจะไม่ใช้พูดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราดูหนังหรือว่าเราได้ยินเราจะได้รู้ว่าแปลว่าอะไรนะคะไหนทบทวนหน่อยค่ะว่าคำว่าช่างมัน ช่างแม่ง <laughs> อะไรก็ได้เนี่ย ภาษาอังกฤษมี 3 ประโยคที่คุณให้ไว้เนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง จะได้เป็นการทบทวนนะคะพิมพ์ในคอมเมนต์เดี๋ยวไปอ่านนะคะ ส่วนใครอยากเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยคุณมีคอร์สอยู่นะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะบาย.